สวัสดีจ้าป้านกเด้อ <laughs> เจอกับป้านกอีกแล้วจ้า วันนี้มาดูเขาสูบปลาอีกแล้ว นี่จ้ะ บรรยากาศเนาะ อืม ญาติพี่น้องทั้งนั้นจ้ะนี่มานั่งคอยจับปลากันเนาะ
จะได้มันขามเทศนี่เขาหาปลาจะหาขามเทศ
น้ำยังไม่แห้งเนาะ
ญาติพี่น้องกัน
ทั้งนั้น
นกเสียงอะไร
มาพี่นก
น้ำพริกอะไร
เออเอาถ่ายจ้ะ
พริกนก
น้ำพริกนกนี่
จ้ะ
นกอะไร
นกอะไรฮะ
นกแล้วตัวอย่าง
นกควักนกควัก
นกควักอร่อย นกกระทานกควัก อะไรมึงถ่ายหมดเลยนกขวงหนามึง อร่อยอยู่ กูตกเบ็ดละต้อง
ให้ดูไต่นะลองช้างเขาดู
มึงทำเขาเนี่ย เดี๋ยวได้จะพริกหน่อยนะ
เช้าน้ำพริกจ้ะ
กำลังใจเรียบกำลังฝันพักเพื่อฝัน
แม่
เอาเด้อ
แผนกกองเชียร์จ้ะ แผนกกองเชียร์ แดง หลายหลาย <laughs> กำลังจะลงไปคลอง น้ำเริ่มแห้งแล้วจ้ะ ปีที่แล้วกับบอนี่เหมือนกันเนาะป้านกก็ถ่ายปีที่แล้วเหมือนกันปีนี้ก็ มาสูบเหมือนเดิมจ้ะ ที่เก่าบอเก่า โคลนลึกเกิน เดี๋ยวป้านกไป
มึงน่ะโกยทั้งหลังมึงดูน่ะหนองน่ะน่ะท้องทั้งหลัง มึงกระตูดมึงน่ะท้องตูด
อ่าครับ
ท้องตูดมึงน่ะมึงไปขวางทางน้ำ
เออขายถุงปุ๋ยเลยจมูก
นี่แหละถ้ามึงนั่งทับท้องกันน่ะท้องมึงมันสูง
ปลาดุกใหญ่ดิ เป็นปลาดุกก่อนแล้ว
ไปต่อยายเจียนนี่ลงกับเขานี่
เป็นหัวปลาดุก
ปลาดุกเยอะเลย
แท้ เดี๋ยวแกที่หามส่งโรงพยาบาลอยาก
ปลาดุกนี่มันไม่เท่าไรเลยปลาดุกน้ำ
ว่าปลาดุกไหนก็ช่าง
ปวดมัดคือกัน
แค่ไม่ส่งเงินโรงพยาบาล
นี่
แต่ก่อนไม่เป็นแล้วเพิ่งมาเป็นเมื่อปีต้องปี ไม่ส่งต่อฉันเลย
นิ้วนิ้วโยนลงไป
โยน
นิ้วจะถูกแม่
โอ้นั่นแหละแบบนั้นแหละเขาท่าลูกหมู อย่างนั้นแหละคือรุดลงไปทำมัน ตักกระเบ้านุ่นน่ะกระเบ้าก็แดงก็ยังมาก
เอานิ้วลงมารับตรงนี้ไม่ต้องกลัวเพื่อน
โทษนะ
มันโยนนั่นแหละมันตรงมาทางนี้
เออตรงโต
เดี๋ยวมึงอยากโชว์ลูก
ยื่นนั่นแหละ ระวังมันลื่นจะเหยียบหอยเหยียบไอ้ ยื่นมือไปถึง ยื่นแค่ตรงนั้นนะ เออแบบนี้ถุงหลายลูก
อืม โอ้โหโผโผโผด้วยนี่
มันจะขายมืดแต่เตไม่ได้ใส่กระมังด้วยนี่
เดี๋ยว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 จะจะจะ อย่าเทอย่าเทมจับได้มันจะเอาน้ำล้าง
น้ำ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 
ปลาดุกตัวเท่าเด็กน้อย ใหญ่มาก อุ้ยมันเท่าแล้วแต่ยัง
ก็เอามาปล่อยกลับคืน
ปล่อยกลับคืนที่ก่อนนะ ตัวใหญ่มากเลย จักกิโลลองชั่งดูดู
บ่อวัดจะเท่านี้
เดี๋ยวจะได้ปล่อยมันกลับคืน
ตัวนี้กับปีที่แล้วเหมือนกัน
ปล่อยคืนมันนึกว่าจะมันหนีไม่หนี
ไปไม่ได้ไปแล้ว
ไปไปเด้อก็ได้
ปีที่แล้วปล่อยจากปีที่แล้ว
หัวมันกระโดด
โอ้ยปลาดุกใหญ่ยังอยู่เฮ้ย
นี่ใหญ่โพด
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเปลี่ยนถังแป๊บนึง
แร่แร่ จุ่มจิ้มแล้วอร่อย จริงๆเนี่ยแร่แร่น้ำร้อนๆจุ่มจิ้มจิ้มอร่อยเคยทำบ้านบ้านแล้ว
เริ่มจับกันแล้ว ปลาดุกเยอะจ้ะ ปลาดุกเยอะเยอะ โคนกันลึกเนาะ อยู่ใต้โคนน่ะเยอะ
โคตรลึก
ลึก
เป็นโรคปีนั่น
ปีนี้มันได้กิโลครึ่งเนาะ มันมากโคตรตกว่าได้ นี่น่ะ
ใช่ไหมฮะ
ตาย
ตัวใหญ่
อันนู้นมันวางไหมอันไหนวางก็มาแบ่งกันมันตาย
นี่ก็มั่งกัน
นู่นน่ะลูกนู่นน่ะมันวางไหม
กระบะครับ
นี่นิดเดียว ปลาดุกเยอะ
โอ้ทงเลือกปลาหน่อย
ขายไม่ได้แล้วเนาะขายตั้งเยอะแล้ว จับจับฮันวิดอัดดูสเกอร์จับ เบอร์อะ เอ็นกงที่เอ็นกง
รุดแล้ว มันดิ้นรุดแล้ว
เอ็นกงที่
ฮะอีก
เอาแล้ว
อยากไหม
พี่ตามันรุด
ไม่เดี๋ยวได้
จับจับจับ
พี่จับอย่าจับนาดันปัก